สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เอกพลฟาร์มครับ ก็มีหลายคนถามว่า ทำไมต้องถ่ายคลิปทุกวัน มันได้เงินอีหลีบ่ มันได้รายได้บ่ อันดับแรก ใจคุณรักไหม สิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะเห็นผล ในระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาว หรือตลอดไป มันอยู่ที่ความชอบของเฮาพี่น้อง มันบอกกันบ่ได้แนวจั่งซี้ มันบอกกันไม่ได้ ว่าคลิป สิถ่ายบ่มีคนเบิ่งหรือบ่มีคนเบิ่ง ผมทำเพจมาสองปีเข้าปีที่สามแล้ว รายได้ มันก็ไม่ได้มาก มันก็ไม่ได้น้อย มันอยู่ที่ความสม่ำเสมอของเรา เออ ผู้ใดถ่าย ผู้ใดเฮ็ด ผู้นั้นก็สิเรียนรู้ไปหลายๆอย่าง อย่างเช่น จั่งซี้แหล้ว ก็มีหลายๆคลิปที่ผมเฮ็ดให้เบิ่ง เออ มา ค่อยค่อยเฮ็ดไป อยู่ชาตินั้นล่ะ อยู่พอปานนี้ล่ะ เนี่ยเลิกงานมาก็ เฮ็ดกับข้าวชีวิตประจำวันอยู่แล้วแหม อืม เราก็อุ่นข้าว นึ่งข้าว หม่าข้าวไว้มื้อเช้าก็มาเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะ อืม ประมาณนั้น เว้าหลายก็สิจวดจักหน่อย อืม พอได้มีคำเว้า มาครับ กินข้าวเด้อบัดทีนี้เด้อ อืม บ่เว้าหลายยายห่าง มากินข้าว อ่า เป็น ห่อหมก ห่อหมกเนื้อ ใส่ใบตอง เอ่อ ส้มปลา อืม ส้มปลา พร้อมกับลูกโดด แล้วก็มีผัก ผัก ผัก ผักสดกินกับ อืม อืม จั่งซี้เลย เนี่ย ลองเบิ่งส้มปลา สุกแล้วครับ เอาไป เอาไปอุ่น เอาไปนึ่งแล้ว ส้มปลากับลูกโดดเนี่ย อืม อืม พริกรสชาติดีเลยทีเดียว แจ่วฮ้อน แจ่ว อีกจักรอบดูลูกโดด คือคักแท้วะ ใส่ไปโลดหน่วยเป็นหน่วย อืม อื้อหือ เหงื่อแตกพากๆ คันบ่กินมันก็เหี่ยว ซื้อมาวานนี่ คันบ่กินเหี่ยวถิ้มเด้ อืม ทำไมกันนะ กันเตี้ยนะ แซ่บ อื้อหือพี่น้อง <coughs> โอ้ย เข้าท่าเว้ย ส้ม กับผัก ผักสดเนาะ เออ อ่า เข้าท่า เข้าท่า ต้องบอกว่าโอเค พริกไหม สวรรค์พริก อืม อืม เนาะ จุ่มไว้ จุ่มไว้ อืม เผ็ด อืม เผ็ด อืม ผมเริ่มฮ้อนแล้ว เริ่มซู่ซ่าแล้ว ผมจะเอาพริก สองลูกให้เบิด แม่น ผมจะผมจะทำลายไหม ดูนะ ผมสิเฮ็ดได้บ่ พริกห้าเม็ด ไม่แนะนำสำหรับ ผู้ที่ ให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะครับเนาะ กะอยากให้ แนะนำเดี๋ยวมื้ออื่นเอา เอาไว้ห่อกับอั่น ส้ม ส้มปลาตะเพียน เอาไว้ห่อไว้อุ่นอีกเที่ยหนึ่ง สิบ่เอาถิ้มเด้อครับ อืม ถ้าบุตรหลานท่านเบิ่งคลิปเนี่ย ผมอยากแนะนำ ให้คำแนะนำบุตรหลานของท่านนำเด้อ เลียนแบบบ่ได้เด้อ ไปเห็นบักพริกหน่วยแดงๆคือสิเป็นตาแซ่บเด้อเด้ซัดเข้าไปนี่ไห้ป๊าบเลย เผ็ดเด้อมันบ่เผ็ดเด้อ อืม กินให้เบิ่งซื่อๆเผ็ดอยู่ แต่กี้เคยถูกผู้เฒ่าตั๋ว ผมสิเว้าความเก่าความหลังสมัยเด็กน้อยฟัง มันบ่แม่นคือซุมื้อนี้เดะ เราตื่นมาปัด ปัดโซเชียล เล่นโทรศัพท์แชต บ่แม่นเดะ สมัยรุ่นผมเนาะยุคเก้าศูนย์เนาะ บ่มีเด้มาเล่นโซเชียล ทันอยู่กับโนเกียสามสามหนึ่งห้า อืม ช่วงนี้อีริคสันมื้อนี่ ซีเมนส์เอนจอยสมัยโมโตโรล่า อื้อหือ สมัย ฮับ ที ซี เอช อิหยังอะ มันก็มีหลายยี่ห้อ อืม ผู้เฒ่าตัว กินบักพริกมันสิแล่นหันว่าติ <coughs> มันถือเข้าตัวคักตัวเนี่ย สมัยเด็กน้อย เฮาก็เชื่อเนาะ เฮายังบ่เผชิญโลกกว้างบ่ล่ะ อืม ใหญ่ขึ้นมา อืม โพดติ ยำถูกถุงอันดี ถิ่มถุงดีใส่เมื่อวานนี่ ขมอำลำเลย อืม เผ็ด เผ็ดครับ พริกมา บอกเผ็ดบ่เผ็ดเขาบ่เอิ้นบักพริกหรอก เผ็ด อืม อีกหน่วยหนึ่ง กินบ่ได้หรอกเผ็ด ก็ เยี่ยม เผ็ดโพด อืม หอมเหนียวบ่แห้ง กรอบฮ้อนไม่ฮ้อน ใต้พงลิ้น สี่หน่วย อืม อืม เผ็ดโพด ครับ อืม อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ข้าวอะ ใหม่ๆ อื คำสุดท้าย แต่บ่กินพริกหรอก ยอมแพ้ เผ็ด เพราะ โอ้โห ได้การเลย กินยาง สำหรับ การติดตาม รับชมเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็สิมี YouTube มะเหมี่ยวน้อย channel TikTok เอกพลฟาร์ม เพจ เอกพลฟาร์มหนึ่ง เอกพลฟาร์มสอง แล้วก็ Facebook ส่วนตัว สมพรฟาร์ม เอกพลฟาร์ม ประมาณนั้น ผมเฮ็ดฟาร์มกุ้ง กุ้งฝอยกุ้งก้ามกราม ผมก็เลยใส่นินิยามชื่อผมว่า เอกพลฟาร์ม สมพรฟาร์มเป็นชื่อพ่อผม แม่น ผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี อยากพยายาม ไปหาไปแวะไปชม ไปถามไถ่ไปเรียนรู้ศึกษาดูงานเกี่ยวกับ การเลี้ยงกุ้งบ่ว่าจะเป็นกุ้งฝอยกุ้งก้ามกราม ผมยินดีให้คำแนะนำ แล้วก็พร้อมที่จะ เรียนรู้ไปกับพี่น้องผู้ที่มักเกษตรผสมผสานใน ยุคของคนรุ่นใหม่ แม่น เฮาก็ ลุยๆไปนำกันล่ะครับ มักคลิปกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย เจอกันใหม่ สวัสดีครับ